มาแล้วตามสัญญาเครื่องปริ้นงานหนักแต่ประหยัดงบซื้อหมึก สิ่งสำคัญที่ควรพิจารณาก่อนซื้อเครื่องพิมพ์นะคะ ก็คือต้นทุนต่อหน้าหรือต่อแผ่นค่ะ ถ้าราคาหมึกถูกก็จะช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายในระยะยาวได้ ซึ่งหมึกที่ถูกที่สุดก็คงจะเป็นหมึกแบบเติมค่ะ ที่ใช้กับเครื่องปริ้น Ink Tank แบบนี้ทาดา มากับเครื่องแรกนะคะ Canon PIXMA G สองเจ็ดสามศูนย์ ค่ะ ใช้หมึกขวดแบบเติมเองได้ ต้นทุนต่ำมากเมื่อเทียบกับแบบตลับค่ะ เครื่องมีตลับซับหมึกที่ผู้ใช้สามารถเปลี่ยนเองได้ ทำให้ตัวเครื่องมีอายุการใช้งานที่ยาวนานขึ้น แม้จะปริ้นในปริมาณที่มาก ตัวต่อมาพบกับ Epson L ห้าสองเก้าศูนย์ ตัวนี้บอกเลยว่าเหมาะมากกับออฟฟิศขนาดเล็กก็ยังได้ เพราะฟังก์ชันครบ แถมมีถาดฟรีกระดาษอัตโนมัติ ปริ้นไร้สายได้ ปริ้นงานปริมาณเยอะเอาอยู่ และตัวสุดท้ายมาพบกับ Brother DCP T ห้าสามศูนย์ DW ตัวนี้พิมพ์สองหน้าอัตโนมัติได้ ลดต้นทุนได้อีก หมึกของรุ่นนี้ก็ราคาถูก ปริ้นได้คุ้มค่าเกินราคาหมึกแน่นอน และนี่นะคะก็คือเครื่องปริ้นสามรุ่นตัวตึงที่แครอทนำมาฝาก จะสังเกตได้เลยนะคะว่าทุกตัวจะมีฟังก์ชันครบก็คือ Print Copy Scan ได้เหมือนกัน สำหรับเพื่อนๆ คนไหนสนใจสั่งซื้อหรืออยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม อยากให้เจาะลึกรุ่นไหน สามารถทักแชทหรือคอมเมนต์เข้ามาบอกแครอทได้เลยนะคะสำหรับวันนี้แครอทขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย